สวัสดีครับทุกๆท่านครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างที่ 2 กับตัวอย่างที่ 3 กันอีกนะครับ เดี๋ยวตัวอย่างที่ 2 นี่ผมก็ขออนุญาตยังไม่เริ่มนะครับ หาแรงจากตัวที่เป็น support ก่อนนะครับ โดยปกติแล้วเราจะ take moment ใช้ความรู้นะครับ take moment หาแรงของตัว support A กับ support B อยู่ คนไหนที่ตามมาผมก็ค่อนข้าง มีโจทย์ที่เกี่ยวกับเป็นโครง truss แต่ใช้หาแค่ support A กับ support B นะครับคอยมีให้ดู แต่คราวนี้เราจะมาเริ่มกันเพื่อให้เป็นจุดสังเกตนะครับเผื่อมีเวลาอยู่ในห้องจะได้ใช้ทั้ง 2 วิธีนี้ เริ่มคิดจากตัว support ขึ้นมา หรือว่าคิดจากจุดที่เป็นจุดที่มีอยู่ member อยู่ 2 ตัวกระทำแล้วก็มีแรงอยู่ 1 แรงกระทำนะครับเพื่อจะคิดเอาไว้ทบทวนนะครับไว้ทบทวน เก็บไว้เป็นเขี้ยวเล็บครับเก็บไว้เป็นเขี้ยวเล็บ เราบอกว่าเราจะพิจารณาถึงเราบอกว่าเฮ้ยถ้าผมจะพิจารณาผมจะเริ่มจากจอยไหนดีจอยที่เราแนะนำให้เริ่ม ก็เป็นจอยที่มีอนโนอยู่ 2 ตัว แล้วก็มีแรงมากดอยู่ 1 แรง เพราะสมการมีซิกมา fx ซิกมา fy มีอนโน2ตัวนะครับแก้สมการได้เสมอ ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าตัวนี้เป็นแรงกดนะครับตัวนี้เป็นแรงที่กดลงมาที่จอย C เราเริ่มที่จอย C แน่ละ ประเด็นที่สำคัญที่จะเกิดความสมดุลได้เราก็มีความรู้ว่ามันก็คงออกมาเป็นแรง compression ที่จอย C หมดนั่นแหละ แต่ถ้าไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับเพื่อสมดุลไอตัวอันโนนทั้ง2ตัวนี้นะครับอันโนนทั้ง2ตัวนี้ก็ต้องเป็นแรงกดเข้าไปที่จอย C เพื่อทำให้โครงสมดุลนะครับแต่ไม่รู้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะกำหนดแบบเดิมก่อนคือกำหนดให้เป็น tension ทั้งหมดเดี๋ยวพอออกมาเป็นลบก็แสดงว่าแรงนั้นเป็นแรง compression ทุกท่านครับอย่าลืมนะว่าเราเขียนออกมาเป็นจอยก่อนเนาะในสมมติฐานที่ว่านะครับถ้า truss เกิดความสมดุลแสดงว่าทุกๆจอยจะต้องสมดุลด้วยนอกจากนั้นยังไม่พอยังมีความรู้อีกว่า นอกจากนั้นในแต่ละตัวครับทุกท่านครับในแต่ละตัวที่อยู่นี้ยังถูกเชื่อมต่อกันโดยการเป็น pin support นะครับเป็น pin support ขอเริ่มเลยแล้วกันครับ ไปพิจารณาที่จอย C นะครับพิจารณาที่จอย C มีแรงที่กดลงมาเป็นแรง 400 นิวตันครับทุกท่านครับมีแรงที่กดลงมามีแรงเท่ากับ 400 นิวตันเขียนแกนตั้งแกนให้เรียบร้อยแกน x แกน y นะครับ เอาละมีตัวแรงตัวไหนที่กระทำกับเขาบ้างคงมีแรงที่เกิดจาก member นะครับ CD และก็ member CB 2 ตัวนี้ เนื่องจากเรามีความรู้นะครับอาจจะ มีความรู้ว่า ถ้าเกิดยังไม่ทราบว่าตัวนี้เป็นแรงกดหรือเป็นแรงดึงขออนุญาตพิจารณาให้แต่ละตัวนั้นออกมาเป็นแรงที่เป็นแรง tension ให้เรียบร้อยเสียก่อนนะครับเป็นแรง tension ให้เรียบร้อยเสียก่อน เอาละนะครับก็ออกมากลายเป็นฟ้าบฟ้าบ รวมกันที่จุดเดียวนะครับ ทุกท่านครับแล้วก็เป็นแรง tension แล้วก็ลืมเขียนมุมให้เรียบร้อยนะมุมนี้ก็มีค่าเท่ากับ45 องศาทันนะครับทันนะครับเดี๋ยวใช้เลเซอร์เขียนให้ดูนะครับ2 เมตร 2 เมตรมุมนี้45มุมนี้ก็45หรือใช้สามเหลี่ยมในการดูก็ได้เขียนแรงให้เรียบร้อยตัวนี้ออกมาเป็น F นะครับ CD ตัวนี้ออกมานะครับ เอาเป็น tension ก่อนเนาะเป็น FBC เขียนแรงเสร็จเรียบร้อยครับ ตั้งสมการออกมาครับ ตั้งสมการออกมา ขออนุญาตเริ่มจาก sigma Fy ก่อนเนาะเนื่องจากแรงที่มากระทำอยู่ในแนวแกน y นะครับ จะได้คำนวณออกมาได้เลย sigma F sub y มีค่าเท่ากันกับ 0 ให้แรงชี้ขึ้นเป็นบวก ก็ตัวที่ชี้ขึ้นนะครับ ตัวที่ชี้ขึ้นไม่มีเลยติดลบหมดเลยนะครับ ออกมาก็เลยเป็นลบ 400 นิวตันนะครับ และก็ลบกับ FBC นะครับ sin 45 องศามีค่าเท่ากันกับ 0 ประเด็นที่สำคัญที่อยากชี้ให้ชัด ถ้าเรากำหนดให้แต่ละตัวเป็นแรง tension ออกมา ถ้าเขียนออกมากำหนดออกมาหาแรงออกมาอย่างเช่นข้อนี้ FBC ออกมาได้ 566 นิวตันนะครับ และมันแต่ว่าค่ามันออกมาเป็นลบนะครับทุกท่านครับ เมื่อค่าออกมาเป็นลบทุกท่านต้องเขียนออกมาเป็น compression นะครับ ต้องเอาให้ชัดนะครับ เป็น compression นะครับ เมื่อออกมาเป็นลบ ข้อดีของการกำหนดให้ทุกตัวเป็น tension ก่อนในกรณีที่เราไม่รู้ว่าในแต่ละ member เป็นบวกหรือเป็นลบนั้น ก็คือถ้าค่าออกมาเป็นลบเราเขียนไว้เลยว่าเป็น compression นะครับ ค่ามันออกมาเป็นลบเขียนไว้เลยเป็น compression ทุกท่านครับ ไปพิจารณากันต่อผมขออนุญาตไปที่ sigma f sub x มีค่าเท่ากับ 0 บ้าง sigma f sub x มีค่าเท่ากับ 0 ให้ฝั่งขวามือเป็นบวก ฝั่งขวามือเป็นบวกตัวไหนบ้างที่เป็นฝั่งขวามือครับทุกท่านครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลย แต่อย่าเดี๋ยวนะครับ เราแก้ตัวนี้นะครับ เราแก้นะ เราได้ออกมาเป็น compression แล้วนะครับ แล้วก็แก้แรงให้มันเป็น compression นะครับ ค่าที่ออกมาจะได้เป็นค่าที่ถูกฟ้าบนะครับ เป็น compression อันนี้รู้แล้วนะครับ รู้แล้วเป็น compression เอาละนะครับ จะได้เวลาแทนค่าตัวต่อมานะครับ แทนค่าตัวต่อมา จะได้ไม่ต้องกำหนดบวกกำหนดลบนะครับมองภาพออกเนาะ ถ้าเมื่อกี้เรายังใช้เป็นแรง tension นะครับ เป็นแรง tension อ่ะสมมติออกมาอย่างนี้ละกัน ถ้าเราไม่แก้นะครับ ถ้าเราไม่แก้ free body diagram ให้เป็นค่าที่ถูก สมมุติเราแทนค่าตัวต่อมานะครับ เราก็จะบอกว่าเป็นลบ FCD นะครับ และตัวนี้ก็ออกมากลายเป็นบวก FBC และก็ไปคูณอยู่กับนะครับ cos 45 องศานะครับทันนะครับ cos 45 องศาแตะเข้าไปตัวนี้ แต่พอเรามาแทนค่านะครับ ถ้าเราไม่ปรับ free body diagram ไม่ถูก เราต้องเอาค่าที่ตอนที่มันเป็น tension ออกมาแทนค่า นั่นก็คือต้องแทนค่า FBC ด้วยลบ 566 นิวตันนะครับคือค่าที่ก่อนเราจะหามาได้นะครับ ก่อนที่เราจะหามาได้ หามาได้จากสมการนี้นั่นเองคือลบ 566 นิวตัน แต่เมื่อตอนนี้นั้นเราพยายามแก้ให้มันเป็นสิ่งที่ถูกนะครับ พยายามแก้ให้มันเป็นสิ่งที่ถูก จะได้แทนค่าได้ง่าย ๆนะครับ จะได้แทนค่าได้ง่าย ๆ จะได้ไม่ต้องสับสนนะครับ แทนค่าได้ง่าย ๆ จะได้เอาค่าบวกมาแทนค่าได้เลย ผมก็เลยแก้ให้มันเป็นทิศทางอย่างนี้นะครับ ไม่งงนะ เลยออกมาครับทุกท่านครับ ออกมาเลยกลายเป็นครับ ออกมาเลยกลายเป็น ลบ FCD นะครับลบ FCD เนื่องจากไปทางซ้ายมือ และก็ไปนะครับไปลบ FBC นะครับ cos 45 องศามีค่าเท่ากันกับ 0 โอเคครับเลยได้ออกมาว่า FCD นั้นคำตอบจะออกมาเป็นลบนะครับแสดงว่าค่าของมันเป็นแรง compression ก็เป็น 400 ออกมาเป็น compression เอาละครับเอาละครับได้มาแล้วอีกหนึ่งตัวนี่คือ FCD เอาละครับเมื่อได้มาอย่างนี้เสร็จแล้วก็แก้ของเขาให้เรียบร้อยครับแก้ให้เรียบร้อยว่ามันเป็นแรง compression นะไม่ได้เป็นแรง tension นะครับได้มาแล้วอีกหนึ่งตัว พอได้ออกมาแล้วครับตัวต่อมาที่เราจะไปคำนวณกันก็คงจะเป็นนะครับคงจะเป็น joint D นะครับ joint D สังเกตว่าเรารู้แล้วแรงตัวนี้นะครับรู้แรงแล้ว1แรงมีอันโนนอีก2ตัวที่ไม่รู้นะครับคำนวณหาคำตอบได้เสมอ แต่ถ้าเราไปคำนวณ joint B ต่ออย่าลืมนะครับว่า joint B มันมีตัวที่เป็น support ออกมาอีก2ตัวคือ BX กับ BY นะครับ อันโนเยอะเกินไปจาก2สมการแก้สมการไม่ได้เลยไปดูที่ joint D กันครับทุกท่านไปดูที่ joint D กัน ไปดูที่ joint D ก็เลยตัด joint D ออกมาคิดในการคำนวณครับเลยกลายมาเป็นว่า joint D ครับมีแรงอะไรกระทำกับเขาบ้างตัวแรงแรกที่เรามีความรู้จักเลยก็คือเป็น F ครับทุกท่านครับเป็น FCD compression ไงกดเข้าไปนะครับมีค่าเท่ากันกับ400 นิวตันเพิ่งหาได้เมื่อกี้ ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาก็คือครับตัวต่อมาก็คือไอตัวแรงนะครับถ้ายังไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็กำหนดให้เป็น tension ก่อนเลย นะครับก็คือตัวที่อยู่ตรงกลาง ตัวที่อยู่ตรงกลางเป็น member ของ FBD นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งก็เลยออกมากลายเป็นนะครับออกมากลายเป็น ตัวที่เป็นนะครับตัวที่เป็น เฉียงเฉียงนะครับเฉียงเฉียงมาอย่างนี้ในลักษณะที่เป็น FAD นะครับ FAD จากความรู้ครับจากความรู้นะครับเราก็พยายามแก้สมการนะครับแก้สมการออกมาอย่าลืมใส่มุมให้ครบนะครับถ้ามุมนี้30องศานะครับมุมนี้30องศามุมไหนบ้างจะเท่ากับ30องศานะครับถ้าตัวนี้ขนานกันนะครับมุมแย้งตัวนี้ก็30องศานะครับตัวนี้ก็30องศาได้ออกมาตัวนี้มีค่าเท่ากับ30องศาครับทุกท่าน หลังจากนั้นยังไม่พอครับหลังจากนั้นยังไม่พอเลยได้ออกมาอีกว่า ตัวนี้นะครับตัวนี้ 45องศานะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 2 ตัวนี้ 2 แสดงว่าตัวนี้ทำกันนะครับไอตัว member DA ทำกันก็ 45 องศาเลยได้ออกมาตัวนี้มีค่าเท่ากันกับนะครับ 45 องศา แตกแรงครับ แตกแรงให้ครบ แตกแรงให้ครบ พิจารณาให้ครบ ขออนุญาตนะครับแยกมาด้านข้างนะครับ จะได้ไม่บังนะครับ แยกมาด้านข้าง เลยพิจารณาไปครับว่า sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับ0 sigma f sub x มีค่าเท่ากับ 0 ให้ฝั่งขวามือเป็นบวกครับ มีตัวไหนบ้างครับที่ไปฝั่งขวามือ ก็มีครับ มีครับ มีครับ มี FBD cos 30 บวกกับ FAD นะครับ FAD sin นะครับ sin 45 องศา sin 45 sin 45 องศานะครับ sin 45 องศา มีค่าลบกับ 400 มีค่าเท่ากันกับ 0 ทันเนาะ แตกตัวนี้เข้าไป แตกตัวนี้เข้าไปนะครับ ตัวหนึ่งเป็น FBD cos ใกล้มุม ใกล้มุม อีกตัวหนึ่งเป็น sin และก็มีตัวหนึ่งเข้าไป 400 นะครับ ออกมามีค่าเท่ากับ 0 เอาละครับ ยังแก้ไม่ได้ อีกตัวหนึ่งละกันนะครับ อีกตัวหนึ่งละกัน ได้เลือกมาอีกตัวหนึ่งครับว่าเป็น sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับ 0 ชี้ขึ้นเป็นบวก ถ้าชี้ขึ้นเป็นบวกก็มีแค่ 2 ตัวเท่านั้นแหละครับ ชี้ขึ้นเป็นบวกมีแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ ออกมาเลยมีค่าเท่ากันกับนะครับ มีค่าเท่ากันกับไอตัว f ลบ fbd ลบ fbd sin 30 องศานะครับ แล้วก็ไปลบกับ FAD นะครับ cos 45 องศามีค่าเท่ากันกับ 0 มี 2 สมการ 2 ตัวแปรแก้สมการได้ ประเด็นของมันก็คือว่าพอแก้สมการออกมาเสร็จแล้วตัวไหนเป็น compression ตัวไหนเป็น tension เมื่อแก้สมการออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกท่านครับ สิ่งที่เราจะได้ออกมานั่นก็คือว่า เราจะได้ว่า FBC นั้นมีค่า FBC FBD นะครับ FBD มีค่าเท่ากันกับครับ FBD เราจะได้ออกมามีค่าเท่ากันกับ 10 นะครับ 1092.82 ออกมาเป็นตัว tension นะครับ ออกมาเป็นตัว tension แล้วเราจะได้ว่าไอตัว FAD นี้นะครับ FAD นี้จะได้ค่าออกมาที่เป็นลบนะครับ ออกมาก็จะมีค่าเท่ากันกับครับ มีค่าเท่ากันกับ เอาเป็น 773 นิวตันนะครับ ออกมาเป็น compression ลองแก้สมการดูนะครับ สมการ 2 ตัวแปรน่าจะพอแก้สมการได้ โอเคล่ะครับ ไปพิจารณากันต่อครับ พิจารณากันต่อลีกจอยหนึ่งครับลีกจอยหนึ่งคือจอย B ไอจอย A นะครับจอย A ทุกท่านครับไปพิจารณาที่ joint A กันครับว่า joint A มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่นะครับ joint A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เมื่อเราไปพิจารณาที่ joint A เราก็จะพบกับคำตอบครับว่า พอไปพิจารณาที่ joint A นั้นเราก็เริ่มเลยครับ joint A มีอะไรกระทำกับเขาบ้าง joint A มีอะไรกระทำเขาบ้าง มีแรงแรงหนึ่งนะครับเป็น FAB แรงทีนี้นะครับ FAB นะครับแล้วก็มีอีกแรงแรงหนึ่งนะครับเป็น F นะครับ FAD FAD คำนวณมาได้เมื่อกี้นะครับ FAD คำนวณมาได้เมื่อกี้เป็นตัว compression compression ทำมุม 45 องศานะครับทำมุม 45 องศา แรงออกมาเป็น 773 นิวตัน ยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็คำนวณออกมาก่อนเลยว่าเป็น FAB ครับ เป็นแรง tension ออกไปก่อน อย่าลืมว่าเขาเป็น roller support นะครับ เลยมี AY ออกมา ตั้งสมการครับ ตั้งสมการ เนื่องจากโจทย์ต้องการหานะครับ โจทย์ต้องการหาแค่แรงใน member นะครับ เราไม่ต้องการหา AY ก็ได้ เราก็เลยไปใช้สมการในการหาเลยว่า sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับ 0 ถ้า sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับ 0 ก็ง่ายแล้วล่ะครับว่าก็ 773 ครับ 773 cos 45 องศานะครับ แล้วก็ไปบวกกับ FAB มีค่าเท่ากันกับ 0 จะได้ออกมาว่าท้ายที่สุดแล้วไอ้ตัว FAB นั้น FAB มีค่าเท่ากันกับครับ FAB มีค่าเท่ากันกับ FAB มีค่าเท่ากันกับ 546 นะครับ คิดออกมาจากสมการจะเป็นลบนะ เมื่อเป็นลบก็ออกมาต้องเป็นแรง compression แล้วก็แก้ให้มันสมบูรณ์นิดนึง แท้จริงแล้ว แรงผลลัพธ์ของมันนั้นช่างแตกต่างกันกับ Free Body Diagram นะครับ เพราะว่าเมื่อคำนวณออกมาแล้วแรงที่ออกมาได้เป็นแรง compression อาจจะดูงงๆ บางคนเจอครั้งแรกและงงเลยนะครับ คำนวณออกมาและแก้ คำนวณออกมาและแก้ Free Body Diagram คำนวณมาทีละสมการและแก้ Free Body Diagram ไปเรื่อย ค่อยๆนะครับ ค่อยๆดูแล้วจะอ๋อนะครับอ๋อ ในการเห็นข้อดีว่าทำไมเราถึงกำหนดให้ทุกๆตัวนั้นออกมาเป็นแรง tension และถ้าเป็นลบก็เป็น compression แล้วค่อยแก้ Free Body Diagram ให้มันถูกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะได้คำตอบออกมาสละสลวยสวยงามนะครับ ไม่ยากนะครับ การวิเคราะห์ truss สำหรับ Method of Joint นี้เป็นวิธีทำที่บางคนชอบนะครับ แต่จะใช้เวลาบ้างสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้อต่อไปดีกว่าครับสำหรับข้อนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ